วิธีการลบรูปกุญแจที่โชว์ขึ้นสำหรับรถมิราจ แอจทราจ และไตรตั้นนะคะ แต่รถรุ่นนี้ที่อ้อนำมารีวิวก็คือรถแอจทราจนะคะ จะอธิบายว่ารูปประแจที่โชว์ขึ้นหน้าจอนี้จะพูดเป็นภาษาบ้านๆเข้าใจง่ายๆเนาะ คือเขาส่งสัญญาณเตือนว่ารถของคุณอะใกล้ถึงเวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว สำหรับใครที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในศูนย์บริการนะคะ พนักงานเขาก็จะเอาออกให้ แต่บางคนเขาก็ไม่สะดวกที่จะเข้าศูนย์บริการเนาะ จึงไปใช้บริการร้านภายนอก ซึ่งบางร้านช่างเขาก็จะเอาออกให้นะคะ แต่บางร้านเขาก็ไม่ได้เอาออกให้รูปประแจตัวนี้ งั้นวันนี้อ้อเลยมีวิธีที่จะเอารูปประแจรูปกุญแจตัวนี้ออกนะคะ ทำได้ง่ายๆไม่ยากผู้หญิงเองก็ทำได้ค่ะ ไม่ต้องถึงมือช่างเลย แต่วิธีนี้คุณต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะคะ แล้วช่างไม่ได้ลบให้เราก็มาทำการลบเองได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เลยนะคะ บิดลูกกุญแจไปที่ตำแหน่งออนนะคะ ให้ระบบไฟโชว์ขึ้น ไม่ต้องสตาร์ทนะคะ บิดแค่ครั้งเดียว ย้ำไม่ต้องสตาร์ทค่ะ บิดแค่ครั้งเดียวก็พอ แล้วรูปเลขไมล์กับรูปกุญแจจะโชว์ขึ้นที่หน้าปัดเลขไมล์ของรถนะคะ แต่ถ้าเป็นรถที่มีปุ่มสตาร์ทนะคะ ก็ให้สังเกตไฟสีส้มจะโชว์ขึ้นที่ปุ่มสตาร์ทค่ะ พอเห็นเลขไมล์และรูปประแจโชว์ขึ้นเราก็กดปุ่มยาวๆกันตรงนี้ได้เลยค่ะ กดลงไปเลย จนกว่าจะเห็นรูปขีดขีดขีดจุดจุดจุดแบบนี้นะคะ เรียงกันแล้วก็รูปประแจโชว์ขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็กดค้างไว้เลยนะคะ กดค้างไว้จนกว่ารูปกุญแจจะกระพริบนะคะ แล้วก็ปล่อยมือ ก็กดไปอีกครั้งค่ะ แล้วมันจะมีคำว่าเคลียร์ภาษาอังกฤษขึ้นมานะคะ แล้วก็กดซ้ำไปอีก จนกว่าจะหายนะคะ กดลงไปหายไปแล้ว นี่นะคะ มันก็จะหายแบบนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าทำง่ายผู้หญิงเองก็ทำได้นะคะ ไม่ต้องไปถึงมือช่างเลย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง V Smile ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆที่มีประโยชน์แบบนี้อีกนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ